พอใจมาก หน้าฟูมาก แล้วก็ดูเด็กลงเยอะเลยค่ะ ความรู้สึกตอนเจอหน้าตัวเองตอนเช้าคือแบบหน้าดีมาก ผิวหน้าคือแบบสว่างมากขึ้นค่ะ ก่อนหน้านี้ก็คือร่องใต้ตาเยอะมาก พอเวลาตื่นก็เหมือนคนแบบอดนอนมาแล้วเป็นอาทิตย์ แต่ทุกวันนี้ตื่นมาคือแบบใต้ตาเต็มมากนะคะ แล้วก็ดูไม่หมองเลย แล้วก็ส่วนที่เติมไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบร่องแก้ม แล้วก็หน้าผากดูอิ่ม แล้วก็ดูสุขภาพดีค่ะ คนรอบข้างคนในครอบครัวเนี่ยน้องสาวคือหน้าตาน่ารักขึ้นเยอะมาก พี่สาวดูเด็กลงอะไรเงี้ยแล้วก็ดูหน้าหวานขึ้น ส่วนเพื่อนร่วมงานก็คือแบบโอ้ดูดีขึ้นเลยอะไรเงี้ยแบบคุ้มมากที่มาทำค่ะ และสำหรับใครที่แบบว่าติดตามอยู่เห็นผลดีแบบนี้ อยากจะเข้ามาลองทำที่คิวคลินิกนะคะ ต้องติดต่อเข้ามาเลยค่ะ ผิวฟูย้อนวัยต้องเติมไขมันที่คิวคลินิกนะคะ